ไปแลกกันที่ทางด้านของตำรวจภูธรภาค 8กันบ้างครับจัดงานวิ่งนะครับนะสร้างภูมิคุ้มกันวัคซีนไซเบอร์ส่งเสริมสุขภาพพร้อมทั้งสร้างความรู้รับรู้กลโกงไม่เชื่อกลโกงไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนครับ โดยแรกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับในการต้อนรับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานวิ่งนะครับสร้างภูมิคุ้มกันวัคซีนไซเบอร์ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับตำรวจภูธรภาค 8ในฐานะแม่งานเนี่ยโดยพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับผู้ว่าส่วนราชการภาครัฐเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมขับขังเลยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคขอไปครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในเกบอกพันนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องคดีทางเทคโนโลยีหรือคดีออนไลน์เกิดขึ้นจากระบบการแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยประมาณ800คดีครับต่อวันโดยคดีที่แจ้งความมากที่สุดคือหลอกซื้อสินค้าหลอกซื้อบริการนะครับ ลงมาก็คือคดีหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหลอกให้เงินกู้ตามลำดับนะครับโดยคดีที่มีมูลค่าเสียหายสูงสุดคือคดีหลอกให้ลงทุนรองลงมาคือหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานและก็คดีข่มขู่ทางโทรศัพท์หรือคอลเซ็นเตอร์ตามลำดับครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะถึงแม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการปรับกลยุทธ์ให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจที่ไหนก็ได้ค่ะเพื่อจะได้ระงับความเสียหายแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพแต่ว่าก็ยังคงปรากฏว่ามีประชาชนเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ถูกหลอกให้โอนตังอยู่เป็นประจำค่ะทำให้จำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างความรู้ให้กับประชาชนทุกคนอย่างทั่วถึงจะได้รู้ทันกลโกงจึงมีกำหนดให้มีวัคซีนไซเบอร์เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเหมือนวัคซีนที่จะป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของคนร้ายโดยมีสติรู้ทันกลโกงไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนซึ่งจำเป็นจะต้องมีการช่วยกันเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้อย่างแพร่หลายในทุกมิติค่ะโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมแนวคิดของตำรวจภูธรภาค 8ค่ะที่ใช้การวิ่งแข่งขันซึ่งนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ยังเป็นช่องทางในการสื่อสารเสริมสร้างความรู้ให้ตระหนักถึงภัยของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อจะได้รู้ทันกลโกงตามแนวทางไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนผ่านการทำแบบทดสอบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดโดยทราบว่ามีผู้ที่ผ่านการทดสอบเนี่ยจำนวน 1,735 รายทั้งหมดนี้แหละค่ะก็จะเป็นเครือข่ายในการขยายการรับรู้เพื่อจะรู้ทันกลโกงกันต่อไปนั่นเองค่ะ
นะครับผ่านการวิ่งนะครับ